เริ่มอ่านแล้ว
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มีพัสดุ มา
สองกล่อง
สองกล่องนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 พฤศจิกานะครับ ก็เรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กล่องแรกนะครับ กล่องแรก ส่ง
ไอ้ที่ครับแต่เขาบ่เขียนชื่อจังหวัดมาจั่งซี้เราอ่านชื่อเขาได้บ่ครับ
นะ
เขาเขียนแต่ชื่อผู้ส่งนะครับ เขาบ่ได้เขียนชื่อจังหวัด บอกชื่อเขาได้บ่ครับ
บ่ต้องก็ได้
มาดู กล่องแรกนะครับ โอ้ ถือว่าเป็น นะโอเค ว่า อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังครับอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังครับ
นะ
นี่ครับ
อ่านเบิ่งจ้ะ เรื่องเขียนว่าจั่งใด
M30S บวกบวกบวกครับ
อันนี้เป็น Whastminer
อันนี้
แม่นบ่ Miner
ครับ
Whastminer M30
ครับ
ประมาณ
สำหรับเครื่องนี้ก็ หลังจากที่แกะออกมานะครับ มี รอยแตกที่พัดลมนะครับ Whastminer M30S บวกๆนะครับ ฝั่งนู้นพัดลมแตกฝั่งนี้ก็ เหมือนจะ ปกติ เหมือนจะมีรอยบินนะครับ ตรงนี้ ตรงมุมตรงนี้ครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายครับ กล่องนี้ส่งมาจาก กล่องนี้ไม่มีที่ มีแต่ชื่อผู้ส่งนะครับ ในกล่องก็ห่อมา แน่นอยู่นะครับ โอ้ ในกล่องนี้ น่าจะมี เรามาดูกันครับ ว่าจะมีกี่เครื่องใน นี้นะครับ เห็นกล้อง
S19
ของจริงที่บ้าน อันนี้ก็มาแบบไม่มีฝาบนมานะครับ พัดลม
ลม หนึ่งแปด
พัดลม มี เครื่องนี้นะครับมีพัดลมแตกนะครับ เยอะอยู่นะครับพัดลม แตกไป หนึ่งเครื่องนะครับตรงนี้ นี่ครับ
มันจะบิน
แล้วก็ฝั่งนู้นพัดลมบินนะครับ
นี่ยัง S J Pro
S19JPro ครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ